สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ กับบรรยากาศเทศกาลกินเจตลาดไทนะครับผมนะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจครับ สะสมบุญกันครับผม ตั้งแต่วันที่สองนะครับ ตุลาคมครับผมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมนะครับ พบกับเทศกาลกินเจนะครับ ประจำปีตลาดไทนะครับ เสริมบารมีครับผมนะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายเมนูนะครับ ให้เลือกนะครับผมนะครับ มาดูร้านแรกกันเลยครับผม เทศกาลกินเจตลาดไทนะครับ วันที่สองนะครับ ถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมนะครับ มีอาหารหลากหลายชนิดนะครับ อร่อยทุกอย่างนะครับผมนะครับ พบกับร้านแรกครับผม ร้านผัดหมี่ไฟลุกครับผมนะครับ นี่เลยครับผมนะครับ ผัดมาม่าเจ ผัดโซบะเจ ผัดหมี่ซั่วเจนะครับ ผัดไทยเจนะครับ ผัดซีอิ๊วเจ ผัดข้าวกะเพราเจนะครับผมครับ อันนี้เป็นอาหารตามสั่งนะครับผมนะครับ อร่อยทุกเมนูครับผมนะครับ กับเทศกาลกินเจตลาดไทครับผมนะครับ ผัดกันสดๆเลยนะครับผมนี่ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผม ที่รับประทานอาหารเจนะครับ กับเทศกาลกินเจนะครับ ปีนี้นะครับผมนะครับก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะครับ สะสมบุญสร้างเสริมบุญกันครับผมนะครับ ตั้งแต่วันที่สองนะครับ ตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับผมนะครับ มีเจโซบะราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดไทยเจนะครับผมนะครับนี่ครับน่ารับประทานมาก เส้นเหลืองนะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่เหลืองครับผมนะครับ
เนี่ยโซบะใช่ไหมสอง
น่ารับประทานมากนี่ครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เทศกาลกินเจ อิ่มอกอิ่มใจครับผมนะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ สะสมบุญสร้างเสริมบารมีครับผมนะครับ กับเทศกาลกินเจประจำปีตลาดไทนะครับ ตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมนะครับ รางวัลการันตีนะครับ ดรสิทธิโชคเกตจินดาครับผมพบกับอาหารนะครับ อินชัยยะหมูกรอบอินชัยยะครับผมนะครับนี่ครับ คิดค้นโดยนะครับผม ดรสิทธิโชคเกตจินดา บริษัทอารีฟู้ดประเทศไทยจำกัดครับผมนะครับผม นวัตกรรมอาหารแห่งอนาคตครับมีโอเมก้านะครับผมสามหกเก้านะครับมังสวิรัติเจครับผม มีส่วนผสมของดาวอินคาครับมีคุณค่าทางโภชนาการทางอาหารสูงมากครับผมนะครับ น่ารับประทานมากครับผมนะครับ
สวัสดีครับ
มีรับประทานฟรีด้วยนะครับชิมฟรีนะครับหมูกรอบราคาหกสิบบาทต่อหนึ่งชุดนะครับชุดเมี่ยงก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับนี่ครับผม
อันนี้ชิมฟรีจ้า
สวยสดงดงามครับน่ารับประทานมากครับกับเทศกาลกินเจตลาดไทครับผมนะครับ ดูครับผมนะครับ เป็นหมูกรอบเจนะครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดมากครับผมนะครับ เหมือนมากนะครับผมนะครับดูนี้แทบจะไม่รู้เลยนะว่า ทำมาจากธัญพืชนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโอเมก้ามังสวิรัติ มีส่วนผสมของดาวอินคา มีโภชนาการ มีคุณค่าโภชนาการทางอาหารสูงมากครับผมครับ ขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจตลาดไทนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนะครับ ชุดละหกสิบบาทนะครับน่ารับประทานมากพร้อมกับน้ำจิ้มนะครับ
ครับแล้วก็มีชุดเมี่ยงให้ test ด้วยนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับ
โรงงานมาเองครับโรงงานมาเอง
อ่าเรามีชุดเมี่ยงให้ลูกค้า test
ทางด้านนี้จะเป็นร้านเต้าหู้ทอดคุณโจนะครับผมนะครับ น่ารับประทานมากครับผมนะครับนี่ครับผมสองชิ้นยี่สิบห้าบาทจ้านะครับผมนะครับ เต้าหู้ทอดผักทอดนะครับผมนะครับข้าวโพดทอดเผือกทอดมันทอดนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่รับประทานอาหารเจนะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะครับสะสมบุญสะสมบารมีนะครับสร้างเสริมบารมี ก็ขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจตลาดไทนะครับผม เต้าหู้ทอดคุณโจครับผมนะครับนี่ครับผม มีมากมายหลากหลายเมนูนะครับมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับ ชอบรับประทานแบบไหนนะครับก็ขอเชิญได้เลยนะครับผมเนี่ยนี่น่ารับประทานมากครับกล่องละเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับราคาไม่แพงครับผมนะครับ พวงเชียงเผือกครับผมเผือกทรงเครื่องพวงเชียงไชเท้านะครับไชเท้าทรงเครื่องเนี่ย ดูน่ารับประทานมากครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมช่องอ้วนมารีสตอรี่นะครับยูทูบเบอร์ตลาดไทนะครับ ชิ้นละสามสิบห้าบาทครับเต้าหู้นิ่มเด้งๆนะครับไม่อบน้ำมันนะครับผมนี่ น่ารับประทานมากครับผมครับ มีน้ำจิ้มเจด้วยครับผมนะครับขวดละสามสิบห้าบาทจ้านะครับผม น่ารับประทานมากครับผมขอเชิญได้ที่ร้านเต้าหู้ทอดคุณโจนะครับผมนะครับพบกับเทศกาลกินเจตลาดไทนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม ท่านใดที่รับประทานอาหารเจนะครับอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะครับสะสมบุญนะครับสร้างเสริมบุญสร้างเสริมบารมีครับผมขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจตลาดไทครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับหลากหลายเมนูนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นกระเพาะปลาจ้านะครับผมกระเพาะปลาเจครับผมนะครับ น้ำพริกเจกระเพาะปลาเจครับผมครับ กระปุกละห้าสิบบาทกระปุกละหนึ่งร้อยกาน่าฉ่ายสองร้อยครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ โลละสองร้อยนะครับดูครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับ กาน่าฉ่ายนะครับผมนะครับ เต้าเจี้ยวหลนเจครับผมนะครับ ว้าวนะครับน่ารับประทานมากครับผมนะครับดูครับ ร้านนี้ร้านมุมอร่อยนะครับผมนะครับ นี่เป็นต้มกะหล่ำครับผมนะครับต้มจืดกะหล่ำนะครับต้มจืดกะหล่ำปีนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้เป็นเต้าเจี้ยวหลนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปครับปลาร้าทรงเครื่องเจครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายเมนูนะครับผัดไชเท้าผัดไชโป๊ครับผมนะครับนี่ครับ ผัดกะเพราเจครับผมนะครับ คั่วกลิ้งเจครับผมนะครับดูครับน่ารับประทานมากครับ อร่อยทุกเมนูนะครับผมกับเทศกาลกินเจตลาดไทครับผมนะครับ อันนี้เป็นต้มจับฉ่ายเจจ้านะครับผมนะครับ ผัดฟักทองเจนะครับแกงหน่อไม้เจครับผมนะครับ
ต้มกะหล่ำหัวหนึ่ง
แกงส้มเจครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านมุมอร่อยนะครับผมนะครับ น่ารับประทานทุกอย่างครับผมนะครับนี่ครับผมนะครับ อันนี้เป็นหมูแดงเจจ้านะครับหมูแดงเจผัดเต้าหู้ครับผมนะครับ ผัดถั่วงอกเต้าหู้ผัดเห็ดนะครับเห็ดรวมนะครับผมนะครับ แกงมะระนะครับแกงสายบัวเจจ้าแกงผักบุ้งเจครับผมนะครับ ยำวุ้นเส้นเจครับผมนะครับ แกงขี้เหล็กเจนะครับมีมากมายหลากหลายเมนูนะครับผมให้เลือกสรรน่ารับประทานทุกอย่างเลยครับผมนะครับ รับประกันความอร่อยนะครับผมนะครับร้านมุมอร่อยจ้านะครับผมนะครับเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ ชอบรับประทานอาหารเจนะครับผมกับเทศกาลกินเจตลาดไท อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะครับ สะสมบุญสร้างเสริมบุญสร้างเสริมบารมี ขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจตลาดไทนะครับผมนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆนะครับก็จะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่า ลูกค้านะครับผมที่ กินเจนะครับกับเทศกาลกินเจนะครับ มาอุดหนุนนะครับจับจ่ายใช้สอยซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับทานกันเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นร้านนะครับผมร้านกาแฟและน้ำปั่นผลไม้เจครับผมนะครับ มีสับปะรดครับผมบลูเบอรี่นะครับผมสับปะรดบลูเบอรี่แตงโมนะครับผมมะพร้าวอ่อนเสาวรสนะครับผมสตรอเบอรี่ครับผมนะครับ หรือจะเป็นส้มนะครับน้ำส้มคั้นนะครับผมนะครับนี่ครับ น้ำมะนาวแครอทนะครับ แอปเปิลนะครับผม น่ารับประทานมากครับผมนะครับนี่ครับเมนูนี้นะครับเมนูเพื่อสุขภาพนะครับผมน้ำปั่นผลไม้นะครับ และกาแฟนะครับขอเชิญได้ที่ร้านนี้เลยครับผมนะครับ เทศกาลกินเจครับผมนะครับ มีนมเย็นนะครับชาเขียวนมเย็นนะครับกาแฟเนสครับผมนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ชอบรับประทานอาหารเจหรือว่า อ่าอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกับเทศกาลกินเจสะสมบุญสร้างเสริมบุญนะครับสร้างเสริมบารมีก็ขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจ ตลาดไทนะครับผมนะครับ กินเจปีมังกรทองนะครับอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจเทศกาลกินเจประจำปีตลาดไทนะครับมหาทานมหากุศลนะครับตั้งแต่วันที่สองตุลาคมถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนพหลยินพหลโยธินนะครับผมนะครับนี่ครับ อยู่หน้าตลาดไทเลยนะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญแวะได้นะครับ กับเทศกาลกินเจตลาดไทนะครับผมนะครับ นี่เป็นแกงหน่อไม้ครับผมนะครับแกงหน่อไม้ต้มพะโล้นะครับผมมีมากมายนะครับผมนะ หลากหลายเมนูหลากหลายร้านให้เลือกครับผมครับ ทางด้านนี้จะเป็นขนมจีนนะครับขนมจีนเจจ้านะครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูนะครับน่ารับประทานมากร้านต้มถั่วครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผม ที่รับประทานอาหารเจนะครับก็ขอเชิญได้นะครับ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจสะสมบุญสะสมบารมีนะครับสร้างเสริมบารมี ขอเชิญได้ที่เทศกาลกินเจตลาดไทครับผมนะครับ น่ารับประทานทุกอย่างเลยนะครับผมนะครับหลากหลายเมนูให้เลือกครับผมนะครับ น้ำพริกเจปลาร้าสับเจนะครับป่นเจนะครับ หรือว่าจะเป็นส้มตำเจครับผมนะครับนี่นะครับมีครบนะครับจบที่เดียวเลยครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่รับประทานอาหารเจก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับผม ตั้งอยู่ริมถนนพหลโยธินเลยนะครับผมนะครับทางเข้าตลาดไทเลยนะครับ หน้าองค์หลวงพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อพระพุทธพิทักษ์ไทยนะครับพระปางนาคปกครับผมครับ ผัดหมี่ซั่วผัดมาม่านะครับผมนะครับนี่ครับผม น่ารับประทานมากครับผมร้านสายลุงนะครับขนมถังแตกครับผมนะครับ ข้าวผัดเจก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับผมน่ารับประทานมากขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับผมนะครับ นี่เป็นเกี๊ยวซ่าครับผมนะหกสิบบาทครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ นี่นี่ครับผมครับ ก๋วยเตี๋ยวมีนะครับก๋วยเตี๋ยวเจนะครับส้มตำเจครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ